นี่คือบทสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับทักษะที่ทุกคนต้องมีในยุคนี้เลยนะครับ การรู้เท่าทันสื่อและ AI เรื่องนี้มาจากบทความของครูพิลีดลวีพัทรกุลพิมลครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าในโลกที่ทุกคนเป็นทั้งผู้รับและผู้สร้างสื่อ การเข้าใจกลไกเบื้องหลัง และก็วิธีป้องกันตัวเองเนี่ยกลายเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนไปแล้ว อย่างแรกเลย เราต้องตระหนักก่อนว่าตอนนี้เราทุกคนคือผู้ผลิตสื่อครับ ไม่ว่าคุณจะโพสต์ แชร์ หรือแค่คอมเมนต์ คุณก็กำลังสร้างคอนเทนต์ที่ส่งผลต่อสังคมนะ และที่สำคัญคือต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่เราเห็นบนโลกออนไลน์เนี่ย มันถูกกำหนดโดยอัลกอริทึมถึง สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันง่ายมากที่จะทำให้เราติดอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า echo chamber หรือห้องเสียงสะท้อนที่เห็นแต่สิ่งที่ตัวเองเชื่อ อย่างที่ สอง พอเราเป็นผู้สร้างสื่อแล้ว เสรีภาพมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบทางกฎหมายด้วยนะครับ จะสร้างหรือแชร์อะไรก็ต้องระวังกฎหมายสำคัญ สอง ตัวเลย คือ พี ดี พี เอ ที่ห้ามใช้ข้อมูลส่วนตัวคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์ที่ห้ามเอารูปหรืองานคนอื่นมาใช้โดยไม่ให้เครดิต จำไว้เลยว่าทุกอย่างในโลกดิจิทัลมันทิ้งร่องรอยไว้เสมอ และการหมิ่นประมาทออนไลน์นี่เป็นคดีอาญานะครับ และสุดท้ายเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าสุขอนามัยดิจิทัลครับ คือต้องรู้ทันภัยยุคใหม่ๆด้วย เพราะมันพัฒนาไปไกลมาก มีทั้ง hybrid scam ที่หลอกให้ลงทุน หรือแม้กระทั่ง Deepfake ที่ใช้ AI ปลอมหน้าปลอมเสียงได้เนียนกริบเลย วิธีป้องกันตัวเองง่ายๆเลยนะ ยึดหลักนี้ไว้ คิดก่อนเชื่อ ตรวจก่อนแชร์ ใช้เครื่องมืออย่าง Google Lens เช็คภาพย้อนกลับก็ได้ หรือถ้าไม่แน่ใจจริงๆ สงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพ โทรปรึกษาศูนย์ปราบโกงออนไลน์ที่เบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ได้เลยครับ สรุปก็คือ การรู้เท่าทันสื่อและ AI ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือทักษะการเอาตัวรอดที่จำเป็นสำหรับพลเมืองทุกคนในสังคมดิจิทัลยุคใหม่เลย